สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ครับก็มีเรื่องราวอัปเดตหลายๆเรื่องครับที่มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกัน ก็มีทั้งเรื่องของเจลีกทั้งเรื่องของอาเซียนที่อุ่นเครื่องแบบยิ่งใหญ่มากนะครับ ซึ่งเราก็มาเรื่องมาที่เรื่องอัปเดตเรื่องแรกครับก็เป็นเรื่องของเจลีกก็คือชนาธิปสงกระสินที่ตอนนี้แฟนญี่ปุ่นปลื้มครับหลังจากที่เจ้าตัวขึ้นเวทีร้องเพลงเป็นภาษาญี่ปุ่นสื่อญี่ปุ่นเองก็ได้ออกมาตีข่าวว่าผลตอบรับของเพลงนั้นดีเกินคาด แล้วก็แฟนบอลก็ตอบรับแบบดีเกินคาดเหมือนกัน โดยสื่อญี่ปุ่นอย่างฟุตบอลโซนครับก็ได้ออกมาพูดถึงชนาธิปสงกระสินกองกลางชาวไทยของฟอนตาเล่หลังจากที่เจ้าตัวก็ทำเอาแฟนญี่ปุ่นชอบอกชอบใจนะครับที่แต่งตัวยุค เก้าสิบ ขึ้นเวทีร้องเพลงกับประธานสโมสรของฟอนตาเล่และชนาธิปเองก็ยังได้นำเพลงที่ร้องในเวทีมาร้องซ้ำอีกครั้งในอินสตาแกรมส่วนตัวและสื่อญี่ปุ่นอย่างฟุตบอลโซนก็ได้ออกมาพูดถึงชนาธิปนะครับว่าเขาร้องเพลงและเล่นกีตาร์แฟนบอลชาวญี่ปุ่นต่างก็พากันชื่นชมเขาว่าร้องเพลงได้ดีเมื่อเล่นกีตาร์และแฟนบอลญี่ปุ่นก็ยังพูดอีกว่าชนาน่าทึ่งมากชนาธิปใช้เวลา ห้า ฤดูกาลในฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และก็ย้ายไปที่คาวาซากิฟอนตาเล่อย่างสมบูรณ์ในเดือนมกราคมปีนี้จนถึงตอนนี้เขาได้ลงสนาม สิบเอ็ด เกมในลีกและภายในทีมมีชนาธิปคนเดียวที่ร้องเพลงทอมโบที่มีชื่อเสียงซึ่งเขาได้เรียนรู้จากอากิโตะฟุกุโมริเพื่อนเก่าสมัยตอนที่อยู่ซัปโปโรเป็นภาษาญี่ปุ่น และสื่อญี่ปุ่นก็ยังบอกอีกนะครับว่า เพจของสโมสรฟอนตาเล่ก็ยังออกมาชื่นชมและได้แสดงสัญลักษณ์ปรบมือและแฟนบอลฟอนตาเล่เองก็ยังทึ่งกับความสามารถของชนาพร้อมกับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเขาร้องเพลงและเล่นกีตาร์ได้ดีมันน่าทึ่งจริงๆนี่ก็เป็นสื่อของญี่ปุ่นอย่างฟุตบอลโซนครับที่ได้ออกมาพูดถึงชนาธิปหลังจากที่เจ้าตัวได้ขึ้นเวทีร้องเพลงเมื่อสองวันที่แล้ว ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ากระแสของชนาธิปหลังจากวันนั้นมามัน fever จริงๆในญี่ปุ่นนะครับคือเขากล้าแสดงออกแล้วก็ร้องเพลงญี่ปุ่นด้วยก็ยิ่งทำให้แฟนบอลของฟอนตาเล่รวมถึงแฟนบอลของญี่ปุ่นก็ต่างที่จะออกมาชื่นชมเขานะครับแล้วก็สนุกไปด้วยกับชนาธิปซึ่งแน่นอนเลยว่าคนญี่ปุ่นเองก็น่าจะใจชื้นแหละครับที่เห็นชาวต่างชาติร้องเพลงเป็นภาษาญี่ปุ่นและก็ใส่เต็มจัดเต็มด้วยนะครับสำหรับชนาธิปสงกระสินในวันนั้นก็ถือว่าเป็นการ fever อีกครั้งสำหรับชนาครับอยู่ญี่ปุ่นนี่ fever เยอะมากนะครับชนาธิปเป็นคนที่มีคอนเทนต์อยู่ตลอดเวลาสำหรับชนาธิปสงกระสินนะครับ ส่วนการแข่งขันในเจลีกครับฟอนตาเล่เองก็จะพบกับอุระวะเรดไดมอนด์ในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมซึ่งก็รอกันอีก ห้า วันก็จะได้เห็นชนาธิปลงสนามกันแล้วนะครับไม่น่าพลาดนะครับชนาธิปสงกระสินน่าจะเริ่มยึดตำแหน่งตัวจริงได้แล้วหลังจากที่ฟอร์มเริ่มเข้าระบบกับทีมในนัดล่าสุดที่แข่งขันกับกัมบะโอซาก้า เอาละครับมาต่อกันที่เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องของทีมสโมสรไทยครับตอนนี้ fever ที่อินโดนีเซียครับ fever แบบสนามแตกของจริงนะครับก็คือทีมชลบุรี เอฟ ซี ครับที่ได้รับคำเชิญให้เดินทางไปร่วมฟาดแข่งกับทีมเจ้าถิ่นอย่างเปอร์ซิจาจาการ์ตาโดยเกมดังกล่าวครับได้รับความสนใจจากแฟนบอลอินโดนีเซียจำนวนมากซึ่งมีแฟนบอลเข้าชมเกมกว่า เจ็ดหมื่น คน ซึ่งเกมนี้โค้ชเตี้ยเองก็จัดทัพเต็มรูปแบบโดยนำผู้เล่นตัวจริงอย่างเกิกฤทธิ์ทวีการ กฤษดากาแมน สุมัญญาภูริสาย ชนรงค์พรหมศรีแก้ว ซอมินตุง และก็ยูบายองซู ซึ่งผลการแข่งขันครับก็ปรากฏว่าชลบุรีเสมอกับเปอร์ซิจาจาการ์ตาสามประตูต่อสามโดยที่เจ้าถิ่นเปอร์ซิจาได้ประตูนำก่อน หนึ่งศูนย์ จากเตาฟิกฮิตายัตแต่อีกสี่นาทีถัดมายูบยองซูก็ตีเสมอกับชลบุรี หนึ่งหนึ่ง ก่อนที่ยูคนเดิมครับจะซัดอีกหนึ่งประตูช่วยให้ชลบุรีแซงขึ้นนำ สองหนึ่ง ในนาที ยี่สิบห้า แต่อย่างไรก็ตามครับนาทีที่ สิบสี่ ริโกซิมานจุนทัศน์ก็มายิงประตูตีเสมอให้เพอร์ซิจาเป็น สองสอง และครึ่งแรกก็จบด้วยสกอร์นี้ ส่วนครึ่งหลังครับนาทีที่ หกสิบแปด ชลบุรีก็มาได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งเป็น สามสอง จากตัวสำรองอย่างดานิโลอันเมดาแต่ว่าเจ้าถิ่นก็ยังไม่ยอมครับก็ยังมายิงประตูตามตีเสมอเราอีกในนาทีที่ แปดสิบแปด จากริโกซิมานจุนทัศน์คนเดิมทำให้กองเชียร์ของเจ้าถิ่นได้เฮกันลั่นนะครับหลังจากได้ประตูตีเสมอเป็น สามสาม ก็ต้องบอกเลยว่าเกมนี้มันโคตรมันทั้งในสนามและก็นอกสนามครับในสนามว่าโหดแล้วครับแต่นอกสนามยิ่งโหดกว่าเมื่อแฟนบอลเข้าชมเกือบแสนและได้ชมเกมที่สุดมันแบบนี้ก็น่าจะเชียร์กันอย่างจัดหนักจัดเต็มซึ่งรั้วและที่กั้นของสนามจาการ์ตาสเตเดียมพังลงอย่างไม่เป็นท่าครับในงานเปิดตัวสนามแห่งใหม่แต่ก็ถือว่าเคราะห์ดีครับที่ไม่มีแฟนบอลได้รับบาดเจ็บจากสนามจาการ์ตาถ้ามีนี่ก็น่าจะแย่นะครับเพราะเกมนี้เป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกต่อหน้าแฟนบอลอินโดนีเซียกว่า เจ็ดหมื่น คนที่เข้ามาชมเกมกระชับมิตรระหว่างเปอร์ซิจากับชลบุรี ซึ่งก่อนเกมดังกล่าวจะเริ่มขึ้นก็เกิดเหตุการณ์ระทึกครับเมื่อรั้วและที่กั้นของสนามบริเวณสแตนฝั่งทิศเหนือพังลงอย่างไม่เป็นท่านะครับและคาดว่าเกิดจากสาเหตุของกลุ่มแฟนบอลจำนวนมากที่กำลังร้องเพลงเชียร์เปอร์ซิจา แต่ก็มีแฟนบอลบางส่วนที่พยายามปีนรั้วเพื่อเชียร์ทีมรักซึ่งแน่นอนครับว่ารั้วและที่กั้นก็น่าจะรับน้ำหนักไม่ไหวจึงพังลงมาในที่สุดแต่ก็โชคดีที่ไม่มีแฟนบอลหรือว่าเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดทำให้เกมสามารถดำเนินต่อไปได้สนามจาการ์ตาสเตเดียมก็เป็นสนามกีฬาแห่งชาติแห่งใหม่ของอินโดนีเซียมีความจุมากถึง แปดหมื่นสองพัน ที่นั่งโดยผู้ชมที่มาชมเกมเมื่อวานนี้ก็เกือบเต็มสนามนะครับเกือบเต็มที่นั่งเลยก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ แปดหมื่น คนมันไม่เหมือนเกมอุ่นเครื่องครับมันเหมือนเกมนัดชิงอะไรสักอย่างเพราะว่าแฟนบอลโหดมากๆครับแฟนบอลอินโดนีเซียถือว่าผลตอบรับค่อนข้างดีนะครับสำหรับอินโดนีเซียหลังจากที่มีเกมอุ่นเครื่องกับชลบุรีก็เป็นเกมที่สุดมันเหมือนกันเหมือนไม่ใช่อุ่นเครื่องครับเหมือนเป็นเกมนัดชิงแบบที่อันว่านั่นแหละ ถ้าไทยมีแบบนี้นี่น่าจะ fever มากๆนะครับเกมอุ่นเครื่องกับสโมสรและก็มีแฟนบอลเข้าชมมากขนาดนี้ก็ถือว่าแฟนบอลของอินโดนีเซียยอดเยี่ยมมากครับที่ชมเกมอุ่นเครื่องเยอะขนาดนี้ก็อยากให้ไทยมีแบบนี้บ้างนะครับ เอาละครับส่วนคลิปนี้ครับเอ็ดก็มีเพียงเท่านี้นะครับหากชอบการอัปเดตข่าวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจแอดด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ กิจกรรม